สวัสดีครับย่าอมเซน o r e w r สไ h a i ล a n d สวัสดีค่ะหนูนานาน,นะคะมาจากรีบอ d ค่ะ สวัสดีค่ะเคทีค่ะมาจากริวบอสค่ะสวัสดีค่ะจี้าค่ะริวบอสไทยแลนด์ Hi I'm j e n n y from Riwbot Thailand สวัสดีค่ะมินนี่ริวบอสค่ะสวัสดีค่ะทัพปพิม <c oughs> ริวบอสค่ะสวัสดีค่ะเคทีริวบอสค่ะ I'm Joseph Riwbot ThailandI'm Yaya from RiwbotHi I'm August Riwbot Thailand สวัสดีครับโปรลิวบอสครับสวัสดีค่ะลูกปัดลิวบอสค่ะไทยมีเคเอลมโนบาล Thailand สวัสดีค่ะกับไทลิวบอลสวัสดีค่ะ, <c oughs> คะของขวัญลิวบอสไทยแลนด์ Thailand. Hi I'm Ali from l e l b o s s Das <laughs>